Hi Hi JJSeriess จ้า No Tail to Tell เรื่องของจิ้งจอกสาวไร้หาง บอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องราวของอึนโฮ จิ้งจอกเก้าหาง ที่แบบสวนกระแสสังคมแบบสุดๆ ปกติจิ้งจอกในตำนาน จะต้องอยากบำเพ็ญเพียรเพื่อที่จะอยากเป็นคนใช่ปะ แต่ยายน้องในเรื่องนี้ก็คือแบบ ชีไม่อยากเป็นมนุษย์จ้า นางเอกของเราก็คือ happy กับการได้เป็นจิ้งจอก และก็ใช้ชีวิตแบบเลิศๆเชิดๆ no สน no care แบบสุดๆ และก็ไม่สนใจเรื่องที่จะสะสมความดี ในการทำให้ตัวเองกลายเป็นมนุษย์ใดๆทั้งนั้น เรื่องนี้ก็คือฉีกทุกกฎของการเป็นจิ้งจอกเก้าหางแบบสุดๆ แต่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 ว่า และแล้วความพีคก็ได้มาเยือนนางเอกของเรา เมื่อนางเอกได้โคจรมาพบกับพระเอกของเราที่เป็นนักฟุตบอลดาวรุ่ง และเรื่องราวความรักของทั้งสองคนจึงได้บังเกิด และเรื่องราวในซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นยังไง ก็ไปรับฟังสรุปเนื้อเรื่องกันได้เลยจ้า ตอนที่หนึ่ง เปิดเนื้อเรื่องมาที่ยุคโชซอนของเรา มีหนุ่มชาวบ้านสู้ชีวิตคนหนึ่ง ปีนขึ้นมาบนภูเขา เพื่อมาตามหาสมุนไพร แต่ด้านไปเจออะไรแปลกๆเข้า และรู้สึกเหมือนว่ากำลังมีอะไรบางอย่างตามเข้ามา แล้วก็โป๊เชะเจอเข้ากับนางเอกของเราที่จู่ๆก็มาโผล่ทางด้านหลังของชายหนุ่มคนนี้ นางเอกของเรา เธอมีชื่อว่าอึนโฮ เป็นจิ้งจอกสาวเก้าหาง นางเอกถามกับชาวบ้านคนนี้ไปว่า ถ้าหากนางต้องการเดินทางไปที่ฮันยาง ต้องไปทางไหน ชายหนุ่มคนนี้ก็ชี้บอกทางแบบงงๆ แต่แล้วแม่จิ้งจอกสาวเก้าหางของเราก็คือแวบหายไปภายในพริบตา แต่อยู่ดีๆ นางเอกของเราด้านกลับมาหาพี่แกอีกครั้ง แล้วก็มาโผล่เอาด้านหลังของพี่แก ทำเอาพี่แกหัวใจหลุดไปอยู่ที่ตะตุ่ม และก็นึกว่าตัวเองต้องโดนผีเจ้าป่าเจ้าเขาหลอกแน่ๆ แต่นางเอกของเราก็เป็นสายบอกบุญจ้า และก็มาชี้เป้าสมุนไพรเพื่อให้พี่แกเอาไปรักษาแม่แบบงงๆ ก่อนที่นางเอกจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยอีกครั้ง ก็คือแบบชีเลิศเกิน ตัดภาพกลับเข้ามาที่เมืองหันยาง นางเอกที่เดินทางมาร่วมงานแต่งอย่างพี่สาว ซึ่งพี่สาวของนางเอกก็เป็นจิ้งจอกเก้าหางเหมือนกัน แต่พี่สาวของนางเอกชีทำความดีสะสมจนได้กลายร่างเป็นมนุษย์ และตอนนี้ก็กำลังจะได้แต่งงานกับชายคนที่นางรัก ชีวิตก็คือคอมพลีทแบบสุดๆ แต่นางเอกของเราเป็นจิ้งจอกสาวแบบขี้เหงา บ่นให้พี่สาวฟังไปว่า ตอนนี้พี่สาวไม่อยู่ด้วยกันแล้ว ตัวของนางเอกนั้นเบื่อแบบสุดๆไปเลย แต่ความพีคก็คือ ในระหว่างงานแต่งงานของพี่สาวนางเอก ฟ้าฝนดันไม่เป็นใจ ตกลงมาในระหว่างทำพิธีแต่งงาน และนางเอกก็ได้เกิดนิมิตเห็นภาพในอนาคตว่าพี่สาวของนางเอกจะต้องพบเจอกับวิบากกรรม และก็ไม่มีความสุขในชีวิตที่แท้จริงอย่างที่ตามหาอีกด้วย นางเอกในตอนนั้นก็คือนอยแบบสุดๆ feel แบบลางร้ายมาเยือนแล้วหนึ่ง หลังจากนั้นวันเวลาก็ได้ดำเนินการผ่านเปลี่ยนมาจนถึงในยุคปัจจุบัน นางเอกของเรากำลังยืนดูผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังนอนอาบเลือด โดยที่มีแผลที่หัว และชายคนนั้นก็ถูกจับมัดไว้อีกด้วย feel แบบกำลังทำพิธีอะไรบางอย่าง และเรื่องราวก็ได้เล่าย้อนกลับไปเมื่อ เก้า ปีก่อนหน้านี้ ณ โรงเรียนมัธยมโชชิน วันนี้เป็นวันที่ทีมโค้ชจากต่างประเทศจะมาดูตัวทีมฟุตบอล นั่นก็คืออูซอก พ่อหนุ่มลูกคนรวยที่ได้เข้าร่วมทีมชาติตั้งแต่ตอนอายุ สิบสาม ปี ซึ่งมีฝีมือการเล่นฟุตบอลแบบโดดเด่น ถึงขั้นมีชื่อเสียงเลื่องลือเป็นตัวตึงในทีมอีกด้วย แต่โค้ชจากต่างประเทศคนนี้ดันไม่สนใจอูซอกของเรา แต่ดันไปเตะตาเข้ากับพระเอกของเราที่เล่นเก่งแบบตะโกน จนทีมโค้ชจากต่างชาติสนใจแล้วก็ถามว่าคนคนนั้นคือใคร และก็ชี้มาทางพระเอก ซึ่งพระเอกในตอนนั้นกำลังเลี้ยงฟุตบอล และก็เตะตีลังกาเข้าเป้าเป็นหนึ่งกุบจ้า หลังจากนั้นพระเอกก็โดนโค้ชของทีมเกาหลีเข้ามาด่าระงม บอกว่าพระเอกทำไมถึงไม่ทำตามที่โค้ชบอก บอกว่าให้ส่งลูกให้อูซอก ก็ส่งส่งไปสิ ทำไมจะต้องมาเลี้ยงลูก และแถมยังเตะเข้าโกอีกด้วย ซึ่งตอนนั้นพระเอกก็โดนตีก้นไปเลยจ้า ส่วนพ่อของอูซอกก็นำอาหารและเครื่องดื่มมาให้กับคนในทีมของลูกชายได้กิน แถมยังมอบเงินให้กับโค้ชก้อนหนึ่ง บอกว่าให้พาเด็กๆในทีมไปเลี้ยงฉลองกัน พระเอกก็เห็นโค้ชรับเงินจากพ่อของอูซอกมา แต่เขาก็ไม่ทำอะไร ตัดภาพมาที่ทางด้านประธานอี แห่งกึมซูกรุ๊ปที่กำลังจะไปประชุมงานก่อสร้างระดับยักษ์ใหญ่ ในระหว่างเดินทางไป ประธานอีของเราก็คือเกี้ยวกาดแล้วหนึ่ง ต่อว่าคนขับรถของตัวเอง ว่าทำไมถึงมาปิดข่าวในวิทยุของตัวเอง แถมคนขับรถก็ขับรถไม่ระวังอีกด้วย จนเกือบจะเกิดอุบัติเหตุในระหว่างทางไป หลังจากนั้นประธานอีของเราก็ลงไปจัดการกับคนขับรถ และก็ขับรถมาถึงที่บริษัทเอง จนพวกลูกน้องในวงถึงกับงง ว่าทำไมประธานอีถึงต้องขับรถมาเองด้วย และก็ได้เห็นคราบเลือดที่ข้อมือของประธานอี จึงรู้เลยว่าเขาต้องไปทำร้ายใครมาแน่ๆ หลังจากนั้นในระหว่างเดินทางไปที่ห้องประชุม พวกลูกน้องของประธานอีก็ล้อมวง ให้ประธานอีเปลี่ยนชุดกับเลขา ก็คือแบบเปลี่ยนตรงนั้นไปเลยจ้า เปลี่ยนโจ่งแจ้งกลางบริษัทไปเลยแม่ และในจังหวะที่ทุกคนเข้าห้องประชุมไปเรียบร้อย แต่ละบริษัทก็มา present บริษัทของตัวเอง ว่าทำไม ถึงสมควรได้รับเลือกให้เป็นผู้รับเหมารายใหญ่ในการก่อสร้างอพาร์ตเมนต์ในครั้งนี้ ซึ่งในระหว่างแต่ละบริษัท present นางเอกของเราแม่จิ้งจอกสาวเก้าหางก็แสดงอิทธิฤทธิ์โดยการเข้าไปอยู่ในจอโปรเจคเตอร์ และก็สั่งให้ทุกคนเงียบก่อนที่นางเอกจะเดินออกมาจากจอโปรเจคเตอร์ และก็บอกทุกคนไปว่าตอนนี้ทุกคนคงคิดหนักว่าจะโหวตให้บริษัทไหนดี เป็นคนที่ได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ยักษ์นี้ และก็กำลังคิดว่าใครจะทำเงินได้มากกว่ากัน นางเอกก็สั่งให้ทุกคนฝ่ายซ้ายโหวตให้กับบริษัทกึมซูกรุ๊ป ซึ่งเป็นบริษัทของประธานอี แถมนางเอกยังบอกอีกว่า เธอรู้ดีว่าทุกคนในที่นี้รักอพาร์ตเมนต์กันขนาดไหน แต่ตัวของเธอเองก็ต้องหาเงินใช้เหมือนกัน พวกเราทุกคนต่างก็รักเงินกันเหมือนกัน และนางเอกก็เดินมาหยุดอยู่ที่หน้าประธานอี และก็ทำให้ประธานอีหลุดจากพะวง ก่อนที่จะบอกให้ประธานอีเดินตามนางออกมา ตัดภาพกลับมาที่ทางด้านพระเอกของเรา คังชียอน ที่เป็นเด็กกำพร้าที่อาศัยอยู่กับยายที่กำลังป่วย หลังจากที่พระเอกของเราเลิกซ้อมฟุตบอลเสร็จก็รีบกลับมาที่บ้าน เพื่อที่จะมาทำงานพาร์ทไทม์ ในระหว่างทางพระเอกของเราก็เจอเข้ากับยายที่กำลังเข็นรถเข็นหนักๆ พระเอกจึงรีบเข้าไปช่วย ยายก็ถามว่ายายจะต้องจ่ายเงินค่าสโมสรให้กับพระเอกเมื่อไหร่ พระเอกก็ตอบยายไปว่าค่าสโมสรทีมฟุตบอลของเขาในเดือนนี้ เขาได้รับการยกเว้นไม่ต้องจ่ายค่าสโมสร เพราะว่าตัวของพระเอกเขาเป็นดาวเด่นของทีม จึงได้รับการสนับสนุน หลังจากนั้นพระเอกของเราก็รีบไปทำงานพาร์ทไทม์โดยการส่งอาหารเดลิเวอรี่ตามบ้าน ในระหว่างที่พระเอกกำลังทำงานพาร์ทไทม์ก็ได้เห็นเพื่อนสนิทของเขาอย่างอูซอกที่กำลังฝึกซ้อมฟุตบอลอย่างจริงจัง และก็ฝึกซ้อมอยู่คนเดียว พระเอกจึงรีบเข้าไปทักทายในช่วงกลางดึก อูซอกที่เห็นว่าพระเอกทำไมแต่งตัวมาในชุดแบบนี้ จึงถามพระเอกไป พระเอกจึงบอกว่าเขากำลังทำงานพาร์ทไทม์อยู่ เพราะตอนนี้กำลังเก็บเงินเพื่อจะไปซื้อรองเท้าสตั๊ดคู่โปรด อูซอกจึงถามไปแบบไม่เข้าใจว่าทำไมพระเอกจะต้องไปทำงานพาร์ทไทม์แบบนั้นด้วย แค่บอกพ่อกับแม่ไป เดี๋ยวพวกท่านก็ซื้อให้เองแหละ ด้วยความหมั่นไส้อูซอก พระเอกจึงเตะบอลไปทางอูซอก จนเขาล้มหงายหลังปังงางไปเลยจ้า แล้วทั้งสองคนก็ซ้อมฟุตบอลด้วยกัน หลังจากนั้นพระเอกและอูซอกก็มาที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วยกัน เพื่อที่จะหาอะไรกิน พระเอกจึงบอกให้อูซอกรีบกินทันที เพราะว่าเขามีงานพาร์ทไทม์ที่จะต้องไปทำต่อ อูซอกจึงถามพระเอกไปว่า นายมี character ที่แปลกๆดี นายเป็นพวกอัจฉริยะสายขี้เกียจอย่างนั้นหรอ พระเอกด้วยความหมั่นไส้อูซอก จึงใช้ไข่ทุบไปที่หัวของอูซอก และก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นพวกอัจฉริยะสายยาจกต่างหาก เขาน่ะขัดสนเรื่องเงินนิดหน่อย พ่อแม่ก็ไม่มีแล้ว ส่วนยายที่ดูแลมาตั้งแต่เด็ก ท่านก็กำลังป่วย เพราะงั้นพระเอกถึงไม่มีเวลาไปซ้อมหลังเลิกเรียนแบบอูซอกยังไงล่ะ อูซอกที่ได้ฟังปัญหาในชีวิตของพระเอก ถึงกับรู้สึกผิดในใจขึ้นมาอยู่ไม่น้อย แต่พระเอกของเราก็ประกาศกร้าวต่อหน้าอูซอกไปว่า ตำแหน่งกองหน้าตัวจริงของทีม ยังไงเขาจะต้องคว้ามันมาให้ได้ ตัดภาพกลับมาที่ทางด้านภัตตาคารหรูของเรา นางเอกที่กำลังนั่งกินข้าวเย็นกับประธานอีแบบชิลๆ และก็บอกกับประธานอีไปว่า เรื่องผลโหวตการเลือกวันนี้ นายไม่ต้องเป็นกังวลไป ฉันจัดการทุกอย่างไว้ให้แล้ว จริงๆแล้วในวันนี้ ตัวของประธานอีเป็นคนไหว้วานจ้างนางเอก ให้ทำให้ผลการโหวตตกเป็นของบริษัทของประธานอี แถมนางเอกยังบอกประธานอีอีกว่า ดวงของประธานอีมันเป็นพวกชอบหาเรื่อง เดี๋ยวอีกหน่อย ตัวของประธานอีจะต้องเป็นลูกค้าประจำของนางแน่ๆ ประธานอีก็ยังสงสัยอีกว่าจิ้งจอกเก้าหางอย่างนางเอกทำอะไรได้บ้าง ในความคิดของประธานอีก็คือ นางเอกเป็นพวกหน้าเงิน คงไม่ได้เก่งจริงๆหรอก หุยแกก็คือประธานอีปากแจ๋วไม่ไหว แต่นางเอกของเราคือแค่ชีเป็นจิ้งจอกเก้าหาง เป็นตัวมัมตัวมารดา นางเอกก็เลยจัดหนัก ใช้พลังของตัวนาง พาประธานอี ว้าไปยืนโง่ๆ อยู่ที่บนริมผา และด้านล่างก็มีเหวลึก หลังจากนั้นก็มีกลุ่มพลังมืดดำบางอย่าง แวบไปแวบมา จนประธานอีของเราก็คือหน้าซีดเป็นไก่ต้มไปเลยจ้า และนางเอกก็ด่าเรียกสติประธานอีไปหนึ่งกุบว่า คิดจะเอาเงินมาฟาดหัวของฉัน แล้วสั่งให้ฉันทำอะไรอย่างนั้นก็ได้หรอ ก่อนที่จะผลักประธานอีตกเหวลึกลงไปเลยจ้า แต่อยู่ดีๆ ตัวของประธานอีก็วาร์ปมาโผล่อยู่ที่โบสถ์เฉยเลย
นางเอกจึงพูดขู่กับประธานอีไปว่าสำหรับความปรารถนาของเขา นางเอกสามารถเลือกได้ว่าจะให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นในรูปแบบไหน จะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับเธอทั้งนั้น
ตัวของประธานอีของเราก็คือหน้าถอดสีไปอีกหนึ่ง ตัดภาพกลับมาที่ทางร้านอาหารของเรา นางเอกพาตัวประธานอีวาร์ปกลับมาที่ภัตตาคารอีกครั้ง นางเอกจึงอธิบายให้ประธานอีเข้าใจง่ายๆว่า ตัวของนางเอกทำได้ทุกอย่าง ยกเว้นแต่ความดี แม้ความดีนั้นเพียงเล็กน้อย นางเอกก็เลี่ยงที่จะไม่ทำมัน เพราะไม่อยากเสี่ยงที่จะสะสมแต้มบุญ แล้วอยู่ๆก็ได้กลายเป็นมนุษย์แบบไม่ได้ตั้งใจ ส่วนเรื่องความชั่วนั้น นางเอกทำได้ทุกอย่าง เลี่ยงแต่ความชั่วที่ร้ายแรงเท่านั้น อย่างเช่น การฆ่าคน คือสิ่งเดียวที่นางเอกจะไม่ทำ และในเวลาเดียวกัน ก็มีสายเข้าจากเลขาชเว ซึ่งเป็นเลขาของประธานอี นางเอกจึงบอกไปว่า ตอนนี้ผลโหวตออกมาแล้ว ประธานอีต้องไปถ่ายรูปอวดคนสักหน่อยสิ นั่นก็หมายความว่าผลโหวตของประธานอีก็คือบริษัทของเขาได้รับเลือกให้เป็นบริษัทผู้รับเหมารายใหญ่ ก่อนจะจากกัน นางเอกยังบอกประธานอีอีกว่า เงินที่อยู่ที่ท้ายรถของประธานอี ตัวของนางเอกเอามาหมดแล้วจ้า ต่อมาแม่จิ้งจอกสาวเก้าหางของเราที่เป็นสาวขี้เหงา นางเอกเดินมาที่ห้าง และก็เจอสาวคนหนึ่งที่แต่งตัวสะดุดตา นางเอกจึงไปสะกดจิตแม่สาวคนนี้ ว่าวันนี้เธอจะต้องมาเป็นเพื่อน เดินเล่นช้อปปิ้งกับนางเอกหนึ่งวัน แม่สาวเจนซีขี้สงสัยคนนี้ของเรา จึงถามเกี่ยวกับเรื่องราวของจิ้งจอกเก้าหางกับนางเอก นางเอกจึงได้เล่าให้ฟังว่า จริงๆแล้วจิ้งจอกเก้าหางไม่ได้เป็นตามเรื่องราวที่เล่าเสมอไป พวกนางไม่ได้กินตับมนุษย์ และก็ไม่ได้ล่อลวงผู้ชายอีกด้วย ที่จริงแล้ว สิ่งที่จิ้งจอกเก้าหางทำจริงๆนั่นก็คือ การทำความดีสะสมแต้มบุญ เพื่อที่จะได้กลายเป็นมนุษย์ จิ้งจอกเก้าหางส่วนใหญ่ ตอนนี้ก็สะสมบุญ และได้กลายเป็นมนุษย์ และตอนนี้ในหมู่ของจิ้งจอกเก้าหาง นางเอกคือตนสุดท้ายที่ยังไม่ได้กลายร่างเป็นมนุษย์ บางคนคิดว่าการที่จิ้งจอกเก้าหางมีชีวิตยืนยาวเป็นอมตะนั้นเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ แต่จริงๆแล้วไม่มีช่วงไหนเลยที่ตัวของนางเอกรู้สึกว่ามันน่าเบื่อเลย เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วบนโลกมนุษย์ นางเอกจึงต้องอัปเดตเทรนด์อยู่ตลอดเวลา และเรื่องราวก็ได้เล่าย้อนกลับไปในอดีต ในช่วงที่ชาวตะวันตกเข้ามาอยู่ในประเทศใหม่ๆ นางเอกต้องไปเรียนภาษาฝรั่ง และหลังจากนั้นก็เป็นยุคของหนังสือการ์ตูนที่ทำเอานางเอกติดงอมแงม แถมยังไม่ชอบใจตอนจบของการ์ตูนเรื่องนั้น จึงไปบอกให้นักเขียนเปลี่ยนเรื่องราวใหม่ ยุคต่อมาเป็นยุคของตู้เกมกด นางเอกที่เล่นไม่ชนะเด็กแถวบ้านสักที จึงใช้พลังสะกดจิตให้เด็กนั้นเล่นแพ้ตัวของเธอเอง ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบัน แม่สาวเจนซีขี้สงสัยของเรา ก็ถามกับนางเอกไปว่า การที่นางเอกทำแบบนั้นจริงๆ มันสนุกหรอ ฟังดูเหมือนว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาของนางเอก นางเอกไม่เคยสร้างผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยสักอย่าง นางเอกที่ไม่พอใจกับคำตอบของแม่สาวเจนซี จึงสะกดจิตให้แม่สาวเจนซีคนนี้ พูดเข้าข้างตัวของนางเอกเอง ส่วนทางด้านพระเอกที่นัดกับอูซอกมาที่ห้าง อูซอกบอกให้พระเอกเลือกรองเท้าสตั๊ดคู่โปรดหนึ่งคู่ และก็บอกว่าตัวของเขาเองน่ะได้สปอนเซอร์มาจากแบรนด์รองเท้านี้ตั้ง ยี่สิบ ล้านวอน แต่ตัวของอูซอกก็คงใช้ไม่หมด จึงบอกให้พระเอกเลือกรองเท้าที่ถูกใจมาหนึ่งคู่ แต่พระเอกก็ปฏิเสธไปว่าตัวของเขาไม่ใช่ขอทาน และก็เดินออกจากช็อปมาเลยจ้า ส่วนอูซอกของเราก็รีบเดินตามมา
ในระหว่างทางนั้น พระเอกได้ไปเดินชนเข้ากับนางเอกโดยบังเอิญ กระแทกไม่แรงมาก แต่ตัวของพระเอกของเรากระเด็นไปชนกับผนังอีกด้าน นางเอกของเราที่หัวเสีย แถมยังบ่นอีกว่าพวกมนุษย์นี่ช่างอ่อนแอจริงๆ และเดินไปหาพระเอก นางเอกสั่งให้พระเอกลุกขึ้นมา และก็ถามว่าตัวของพระเอกมีส่วนไหนแตกหักบ้างหรือเปล่า พระเอกจึงลุกขึ้น และถามนางเอกกลับว่าคุณเป็นอะไรไหม เมื่อกี้เราชนกันแรงพอสมควรเลย และอูซอกก็เดินเข้ามาหาพระเอกแบบติดๆ และรีบเข้าไปดูพระเอกทันที ส่วนนางเอกก็ตำหนิพระเอกไปว่า หัดออกกำลังกายซะบ้างสิ ไม่ใช่ก้มหน้าก้มตาท่องตำราอย่างเดียว และก็ไล่ให้พระเอกเดินไปไกลๆอีกด้วย นางเอกในตอนนั้นที่ได้มองหน้าอูซอก และก็ได้เห็นนิมิตในอนาคต ว่าเขากำลังถือเสื้อของสโมสร และก็ได้รับเลือกให้เป็นนักกีฬาทีมชาติ แถมยังโด่งดังภายในชั่วพริบตาอีกด้วย ซึ่งนิมิตที่นางเอกเห็นในตอนนั้น ภาพมันดูเรือนราง มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ และนี่ก็คือความสามารถอีกหนึ่งอย่างของนางเอก นางเอกสามารถมองเห็นเศษเสี้ยวของอนาคตได้ แต่ไม่ใช่ว่าจะกำหนดได้ว่าจะเห็นตอนไหน หรือไม่เห็นตอนไหน ความสามารถนี้อยู่ดีๆมันจะเกิดขึ้นมามันก็เกิด และสิ่งที่นางเอกเห็นนั้น มันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ แต่ในจังหวะนั้น ในระหว่างที่นางเอกกำลังกลับ ไฟทั้งห้างก็ดับพรึบขึ้นมา และก็มีเสียงชายชราคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาจากทางด้านหลังของนางเอก เขาพูดว่า เจ้าเป็นสัตว์ที่ต้องบำเพ็ญตน แล้วมาทำอะไรที่นี่ ในจังหวะนั้นก็คือขนลุกมากแม่ นางเอกหันกลับไปจ้องมองชายชราลึกลับคนนั้น แบบไม่กระพริบตา ซึ่งชายชราคนนี้คือเทพแห่งดาวจระเข้ที่มาขัดจังหวะการช้อปปิ้งของนางเอก ตาแก่เทพถามกับนางเอกไปว่า ถ้าหากรักที่จะใช้ชีวิตแบบมนุษย์ขนาดนั้น ทำไมตัวของนางเอกถึงไม่บำเพ็ญเพียร และก็กลายเป็นมนุษย์ไปซะเลยล่ะ นางเอกจึงตอบกลับทันทีไปเลยว่า นางเอกไม่ต้องการที่จะกลายเป็นมนุษย์ ต้องนั่งรถไฟฟ้าอึดอัดไปทำงานทุกวัน เลิกงานกลับมาก็สลบ และก็ต้องวนลูปอยู่แบบนี้ เทพก็เตือนสตินางเอกไปว่า ตาชั่งของเจ้าในตอนนี้ มันกำลังเอียง และอีกไม่นาน เจ้าก็จะต้องเลือกว่าจะกลายเป็นมนุษย์ หรือจะถูกลบหายไปตลอดกาล แต่นางเอกของเรา ชีก็คือ no สน no care แบบสุดๆ ไม่สนใจคำเตือนของท่านเทพแห่งดาวจระเข้ และก็เดินสะบัดบ๊อบออกมาแบบเท่ๆ cool ๆไปเลยจ้า ในระหว่างทางกลับบ้าน นางเอกที่ถือข้าวของพะรุงพะรัง ก็ได้เจอเข้ากับลูกฟุตบอล ที่อยู่ๆมันก็ถูกเตะมาโดนหัวของเธอ นางเอกในตอนนั้น หัวร้อนแบบสุดๆ ส่วนทางด้านพระเอกของเรา ที่เป็นคนเตะลูกฟุตบอลไปโดนหัวของนางเอกแบบไม่ได้ตั้งใจ
จึงรีบวิ่งตามมาเก็บลูกฟุตบอล และก็ได้เจอเข้ากับนางเอกที่กำลังนั่งรอเจ้าของลูกฟุตบอลนั่นอยู่ ทันทีที่พระเอกได้เห็นหน้านางเอก ก็จำได้เลยทันทีว่า เธอคือคนที่เขาชนเมื่อตอนกลางวัน นางเอกโยนลูกฟุตบอลคืนให้กับพระเอกไป แถมยังใช้พลังทำให้ลูกฟุตบอลมันแตกอีกด้วย พระเอกถึงกับงง และก็อึ้งไปเลยจ้า ว่าทำไมลูกฟุตบอลที่แข็งแรงขนาดนั้น อยู่ดีๆมันก็แตกออกมาได้ ตัดภาพกลับมาที่ทางด้านประธานอี หลังจากที่เขาดื่มฉลอง เพราะว่าบริษัทของเขาได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้รับเหมารายใหญ่ กับการก่อสร้างอพาร์ตเมนต์ในครั้งนี้ และแล้วความซวยมันก็ได้มาเยือนประธานอี เมื่อเขาเมาแล้วขับ และก็ดันไปชนเข้ากับอูซอก ที่เป็นเพื่อนของพระเอก ในระหว่างอูซอกกำลังข้ามถนน ส่วนทางด้านพระเอกของเราที่ได้ยินเสียงอุบัติเหตุ จึงรีบวิ่งมาดู และก็เห็นเข้ากับประธานอี ที่กำลังหลบหนี พระเอกจึงรีบวิ่งมาช่วยอูซอก และก็รีบพาส่งโรงพยาบาล ส่วนทางด้านประธานอีของเราก็รีบมาจอดรถ เพื่อทำให้ตัวเองสางเมา และก็เก็บกล้อง memory หน้ารถ เพื่อที่จะเก็บหลักฐาน เรื่องที่เขาทำความผิด ขับรถชนคนแล้วหนี ส่วนทางด้านพระเอกของเราก็รีบไปที่สถานีตำรวจ เพื่อที่จะแจ้งความเอาผิดคนที่ขับรถชนอูซอก ซึ่งตัวของประธานอีก็ส่งคนไปรับผิดแทนเขาอย่างหน้าด้านๆ นั่นก็คือคนขับรถที่ประธานอีเคยมีเรื่องกับคนขับรถก่อนหน้านี้ พระเอกจึงรีบให้การกับตำรวจว่า คนที่ขับรถชนอูซอกไม่ใช่คนนี้แน่ๆ เขาจำหน้าคนชนได้ ส่วนทางด้านประธานอีที่อยู่ไม่เป็นสุข เพราะว่ากลัวว่าตำรวจจะสาวมาถึงตัวเขา จึงรีบหยิบนามบัตรของนางเอกออกมา และก็จุดไฟเผา และอยู่ๆตัวของประธานอีก็วาบมาโผล่ในที่บ้านของนางเอก ประธานอีบอกว่ามีเรื่องให้นางเอกทำ แต่นางเอกก็ปฏิเสธประธานอีไปทันทีว่า ช่วงนี้นางขอไม่รับงานก็แล้วกัน เพราะว่ามีตาแก่คนหนึ่งกำลังมาตามตื้อตัวของนางอยู่ แต่ประธานอีของเราก็เพิ่มค่าตอบแทนให้นางเอกขึ้นเป็นสองเท่าเลยจ้า พอบอกว่าขึ้นค่าตอบแทนเท่านั้นแหละ นางเอกของเรารีบตอบปากรับคำรับงานทันที หลังจากนั้นนางเอกก็มาที่โรงพยาบาล เพื่อที่จะมาลบความทรงจำของคนที่เห็นเหตุการณ์ที่เป็นพยานในคดีของประธานอี แต่พอนางเอกได้เห็นหน้าของพระเอกจึงรีบทักไปเลยว่า ชะตาของเราทั้งสองคนนี่ผูกพันกันดีซะจริง ในระหว่างที่นางเอกกำลังจะสะกดจิตเพื่อที่จะลบความทรงจำของพระเอกที่เกี่ยวข้องกับคดีของประธานอี
อยู่ดีๆ นิมิตในอนาคตของนางเอก มันก็วาบขึ้นมาในหัวของนางเอก ในครั้งนี้ ภาพนิมิตในอนาคต มันชัดแจ๋ว และคนที่ได้เป็นนักฟุตบอลดาวรุ่ง ที่มีชื่อเสียงดังระดับโลก นั่นก็คือพระเอกของเรา ไม่ใช่อูซอก ชะตากรรมในครั้งนี้ มันสลับกันเฉยเลย นางเอกถึงกับช็อก ในจังหวะนั้น นางเอกอยู่ดีๆ ก็รู้สึกเจ็บขึ้นมาที่หัวใจอย่างแรง จนทรุดตัวลง และกำลังจะล้ม พระเอกจึงรีบเข้าไปช้อนตัวของนางเอก และประคองนางไว้ เพื่อไม่ให้ล้มลงไปกองกับพื้น และความพีคก็คือ อยู่ดีๆ หางจิ้งจอกทั้งเก้าหางของนางเอก มันก็โผล่ออกมา ต่อหน้าต่อตาของพระเอกเลยจ้า นางเอกเงยหน้าขึ้นมองพระเอกไกลๆ ด้วยสายตาแห่งความสงสัย และแล้วเนื้อหาใน อี พี หนึ่ง ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ JJSeriess ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า